หลังจากที่ผมห่างหายไปนานนะครับผมในที่สุดผมก็สามารถกลับมาลงคลิปได้สักที ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับว่าผมหายไปไหน เพราะว่าช่องผมโดนลิขสิทธิ์ ลงคลิปไม่ได้ 7 วัน โอ้โห เป็นอะไรที่แบบโคตรซีเรียส แต่วันนี้ครับผมกลับมาละมา ผมก็จะมาทำคลิปต่อยาวๆเลยวันนี้ เปิดคลิปแรกนะครับผมด้วยการเล่น Roblox นะฮะไม่ใช่ Roblox นะครับ อันนี้เป็น Roblox เฮ้ย มันปิดแถบด้านขวามือไม่ได้หรอ ผมรู้สึกว่ามันเกะกะมากเลย โอเค แล้ววันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดู map ใหม่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็น map ใหม่หรือเปล่านะครับ แต่ map นี้มีชื่อว่า map ชุมชน รถบัส เครื่องเสียง นี่โคตรเฟี้ยวดูด้านหลัง ป้ายเริ่มเทิมเลยนะ เข้าเกมมาก็จะแบบโอ้วิวบรรยากาศดีโอ้มีเสาไฟ บรรยากาศใช้ได้เลยครับผม map นี้ฮะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูรถกันดีกว่าว่าใน map นี้มีรถอะไรที่มันแจ่มๆบ้าง แต่ดูจากที่คน spawn มาแล้วก็โอ้ว้าว นี่ก็จะเป็นหน้าตารถที่มีทั้งหมดใน map นี้นะครับผมโว้วแต่มันปิดตรงแท็บไม่ได้ครับผมคือค่อนข้างเกะกะนิดนึงขออภัยท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากผมจะเอาคันเด็ดๆเลยนะ เอาคันเด็ดๆเลย เอาทำไม spawn ไม่ได้อะจะบอกนะว่า map ค้างอีกแล้วโอ้โถเอ้ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะค้างบ่อยไปแล้วนะโอเคมาใหม่ครับทุกคนเมื่อกี้ map ค้างอีกแล้วนะฮะโอ้แบบค้างบ่อยมากนะบางที นี่เลยนะฮะรถคันแรกของเรา <laughs> ตุ๊ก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 ซิ่งไทยแลนด์เอ้ย อันนี้มันไม่ใช่ตุ๊กตุ๊กแต่มันเขาเรียกว่ารถ3ล้อครับถ้าเป็นแบบภาคอีสานมันจะ เขาเรียกว่ารถ3ล้อ เฮอริเคนบริษัทแอร์มอเตอร์จำกัดผมไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจครับว่าเสียงมันจะดังมากแค่ไหนโอ้ยโหใครมึงชน <laughs> ขับรถแบบไหนดิฮะแบบนี้ต้องจี้ตูดจี้ตูดโอ้โห รถมันสั่นรถเอ๊ะทำไมแบบนี้มันคุ้นจังวะ เฮ้ยเหมือนผมจะเคยเล่นไปหรือเปล่าวะแบบเนี้ยเดิน ขับรถออกมาแล้วมันจะมีแบบสองฝั่งแล้วก็ ซ้ายมือมันก็จะเป็นวัดเป็นอะไร เนี่ยวัดคุคอบยเนี่ยมันคุ้นมากเลยครับเหมือนว่าผมจะเคยเล่นแบบนี้ไปแล้วหรือเปล่าแต่ทำไมรถไม่คุ้นสักคันเลยวะ ผมว่าไม่น่าใช่มั้ง เดี๋ยวลองซิ่งดูก่อนโอ้ มันชนทุกอย่างเลยเว้ย รถมันแรงนะโทษทีน้อง ดูความแรงที่เท่าไหร่ โอ้ตุกตุกเลยโอ้โดดน้ำ ผมไม่ขอขับคันนี้แล้วมันแรงเกินเฮ้ยเดี๋ยวมันนั่งท้ายได้ว่ะ นี่รับบทเป็นผู้โดยสารแต่ไม่มีคนขับดังนั้นเดี๋ยวเราจะเป็นโซเฟอร์เองโอ้กระบะซิ่งแบบนี้เป็นยังไงมีเครื่องเสียงด้วยเฮ้ยดูด้านในเห็นปะ มีเครื่องเสียงติดแบบไฟระยิบระยับ แต่ไฟไม่กระพริบ ขับได้ไหม เฮ้ยเข็มไม้ซิ่งว่ะอ๋อต้องกดปุ่มสีแดงเพื่อ start engine ก่อน อ่ะรถไม่มีเสียง What แล้วมันเข้าเกียร์ยังไงเนี่ยผมกด E ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนเหรออ๋อลืมปลดเบรกมือแน่เลย เมื่อกี้ลืมปลดเบรกมือโอ้โหโอ้โห ทำไมผมเลี้ยวแล้วมันไม่ไปวะเนี่ย โอ้ my god ผมว่าไม่น่าไหวรถคันนี้ ผมพยายามเหยียบคันเร่งแล้วแต่มันไม่ไปให้ผมเลย ไม่น่ารอดครับผมรถคันนี้ฮะดังนั้นเราเปลี่ยนรถคันใหม่ดีกว่ารถอีหยังวะไหนลองขับมึงดู โอ้โหออกตัวคือรอบมาอย่างดีแต่พอใส่เกียร์ปุ๊บแต่รถน่ารักเข้ากับชุดผมมากดูดิ ทุกคนชุดผมนี่แบ๊วหวานมาเลยโอ้โหโอ้โห ใครมันขับรถแซงผมวะน่าถามจริง เป็นรถแห่นะครับ โอเคโอ้ยมีสะพานว่ะ มันขึ้นสะพานได้เปล่า ผมอยากขึ้นสะพาน แต่ก่อนอื่นเลยนะผมว่าผมต้องทำการเปลี่ยนรถใหม่ก่อนผมรู้สึกว่ารถที่เราขับเมื่อกี้ผมว่าไม่น่าจะไหวทำไมผมสปอนรถบัสไม่ได้วะทุกคน หรือว่าผมต้องหาที่กว้างๆไหนเดี๋ยวเรามาลองขับรถคันนี้ดูซิเหมือนว่าจะเป็นแบบรถแนวขนส่ง ขึ้นไปปุ๊บ ไม่ใช่วะไม่ใช่ตรงที่มันนั่งครับ พวงมาลัยฝั่งไหนฝั่งนี้เหรอฝั่งซ้ายเหรอเอ้ยพวงมาลัยซ้ายวะแต่น่าจะนั่งขวานะไอ้ซ้ายจริงด้วย ไหนลองดูซิโอ้โหโคตรอืดครับกว่าจะออกตัวได้ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปขึ้นสะพาน เลี้ยวมาโอ้โอ้โอ้เคอรี่ไปไม่รีไม่รอเลย เกือบชนกับผมเมื่อกี้นี่ โอ้ my god ขึ้นได้กี่โมง
A few moments later.
ไปทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขับรถแบบชมบรรยากาศใน map ว่า map นี้นี่มีอะไรที่แบบว่าแจ่มๆว้าวๆบ้าง แต่ที่เขาทำดีเลยนะผมว่าพวกป้ายพวกถนนอะไรแบบนี้ผมว่าเขาทำดีเนี่ยมีป้ายขับด้วยความเร็วสูงด้วยนะอะไรแบบเนี้ยใช่หรือเปล่าวะ อ๋อขับช้าๆป้ายนี้คนเห็นเยอะ สนใจติดต่อโอ้ยเขาเขียนอย่างนี้เลยเหรอป้ายนี้มีคนเห็นเยอะอะไรแบบเนี้ย ผมไม่เคยรู้นะเนี่ย เดี๋ยวสะพานมันขึ้นไปได้ไกลมากเลย โอ้ฝั่งนู้นมีบิ๊กซี อ๋อถ้าจะไปฝั่งโน้นก็คือขึ้นสะพานก็ได้หรือว่าขับไปอย่างนี้ก็ได้โอ้โหใครวะเนี่ยโอ้ถามจริง แต่แบบตอนนี้คือบรรยากาศมืดมากครับผมทุกคน ผมจำได้แบบนี้ผมว่าผมเคยเล่นไปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองรถใหม่ดูแต่รถคันนี้ยังไม่เคยมีเข้ามาในเกมนะครับ อ่ะทำไมผมขับไม่ได้วะ โอเคน่าจะขับได้แล้วละมั้ง โอเคโอ้โห ทำไมมันแรงจัง โหเป็น3ล้อที่แบบ โหดูวิ่งเท่าไหร่322 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคันนี้ เป็นอะไรที่แบบแรงเวอร์เกิน เดี๋ยวเราไปแวะบิ๊กซีสักหน่อยนะครับ ซ้ายมือมีบิ๊กซี มันเข้าไปได้ไหม ครับ <laughs> เหมือนไม่ได้ขับอะเอาจริง เหมือนนั่งดูพวงมาลัยมันเลี้ยวเองเอารถเออแล้วรถเออแล้วรถเพี้ยนแล้ว What is that โถ่เอ้ย เดี๋ยวเรานี่ ผมว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนนะ map นี้ผมว่าเราไปดู map อื่นกันสักหน่อยไหนๆก็ไม่ได้เข้ามานานมากแล้วสำหรับ map รถบ้านเราแต่คือ ชื่อเกมเขาแบบเขียนว่าชื่อ All Car New Update ไม่ได้เข้านานมากคนเล่นตอนนี้ก็คือ46คนครับไม่เยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นเวลาช่วงที่แบบค่อนข้างจะค่ำแล้วดึกแล้วนะฮะไหนดูซิรถบ้านเรา โอ้โหมันดูเงียบเหงามันดูเงียบเหงาไปนิดนึงเนาะผมไม่รู้ว่าคนหายไปไหนหมด แต่ส่วนตัวผมแล้วผมรู้สึกว่ามันเงียบเหงาไปนิดนึง โอ้ยแต่ก็ยังขับได้อยู่ เฮ้ยผมว่าแมปค้างอีกแน่เลยวะทำไมทุกคนอยู่กับที่อ่ะมาละยังไม่ได้ค้างยังไม่ได้ค้าง แต่เมื่อเทียบกันแล้วกับแมปเมื่อกี้นะผมว่าแมปนี้บรรยากาศแบบดีกว่าครับบรรยากาศในแมปนี้มันดีกว่า คือบรรยากาศมันแบบมันโปร่งใสมันโล่งมันแจ้งดีอ่ะผมชอบบรรยากาศแบบนี้มากกว่าครับนี่ครับ ก็ว่างๆก็ขับรถไปไถนาเล่นอะไรแบบนี้ผมก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างจะแบบโอเคดี นะครับได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่ง สำหรับแมป รถบ้านเรา ก็ยังมีคนเล่นอยู่เรื่อยๆนะครับก็ไม่ได้แบบ มีคนหายไปหมดเลยครับเพราะว่าแมปก็เปิดให้เล่นเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราขับไปดูการอัปเดตใหม่ซิผมเห็นป้ายอัปเดตฝั่งนู้นในนานแล้วแต่เขายังไม่ได้อัปเดตอะไรเลยเดี๋ยวต้องแวะไปดูสักหน่อยนึง ต้องแวะไปดูสักหน่อย โอ้ยใครมันขับรถ10 ล้ออยู่ <laughs> อ้าวหายไปไหนแล้ววะ โถ่เอ้ย อ๋อเขามาสปอนฝั่งนี้ แต่ผมไม่สามารถแบบขับไปได้นะลองดูซิว่าจะทะลุไปได้ไหม ทะลุไม่ได้ถอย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 ชิบหายแล้วมาสปอนอย่างนี้เราจะไปยังไงเนี่ยรถติดกันระเนระนาดเลยเนี่ยเอา เฮ้ยแต่10 ล้อมันขับได้นะมันสปอนได้แล้วอะ เหมือนว่าแอดมินเขาจะแก้แล้วหรือเปล่าเพราะว่าปกติเนี่ยมันสปอนไม่ได้ครับปกติสปอนปุ๊บเนี่ยลูกมันจะหายไปทันทีเด้อ มันสปอนไม่ได้เด้อ ไปดูอัปเดตใหม่ดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ยังไม่มีครับผมทำเรื่อยๆนะฮะป้ายนี้ยังอยู่เหมือนเดิมเอาง่ายๆก็คือยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนั่นเอง โอ้ย เดี๋ยวผมว่าผมลืมปรับเสียงเกมขึ้นว่ะ ก็ว่าอยู่ทำไมเสียงมันเบาโอ้ยขอไปท่านผู้ชมด้วยแล้วกันเด้อ เสียงอาจจะเบาไปนิดนึง <laughs> ก่อนหน้านี้ ลืม ไหนๆก็เข้ามาเล่นแบบนี้ละขอแวะไปอีก map แล้วกันนะครับผมเอาให้ครบทุก map เลยวันนี้ <laughs> โอ้ โอ้ เจ้าขับรถแบบไหนวะเนี่ย แหม ผมนี่แบบเสียหลักเลย เลี้ยวขวาเต็มกำลัง เลี้ยวซ้ายเต็มกำลัง map THDM นี่หว่าที่ผมเคยทำคลิปไปเขาทำปกคลิปสวยมากเลยไม่ใช่ปกคลิปสิปกเกมแม่ ติดปากไปนิดนึง ไหนลองเข้าไปดูในเกมซิว่าเป็นยังไงมีคนออนไลน์อยู่13คนเอาละเข้าเกมมาเรียบร้อยละนี่แบบนี้เขาก็ทำดีเด้อลานจอดรถปั๊มน้ำมันนี่ก็จะมีแบบรถจอดเรียงระเนระนาดอยู่นะครับผมแล้วก็จอดเป็นที่เป็นทางเด้อนี่เห็นไหมมีที่จอดรถโดยเฉพาะเอ้ยมอไซค์คันนี้โคตรเฟี้ยวเลยว่ะโนวาหรือเปล่าวะเนี่ย ใช่ไหมทุกคนมันคือโนวาใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด โอ้โหเสียงรอบเดินเบาแล้วอย่างชอบเลยโคตรเหมือน อ่ะเสียงรอบเดินเบา โอ้โห เอ้ยได้ว่ะได้ว่ะ โอ้ยชอบเลยบรรยากาศกลางวันแบบนี้ โอ้โห โคตรซิ่งโคตรแซด โอ้โหเขาโค้งยังไง เนียนตาจัด เอ้าสุดแมปสุด <laughs> What โดดไปไหนเนี่ยฮัลโหล อันนี้ขากลับขึ้นสะพานสักหน่อยเดี๋ยวเราแว้นขึ้นสะพาน จริงๆรถเล็กขึ้นสะพานไม่ได้ครับมอไซค์2ล้อ แต่ผมไม่สนครับ no สน no care เพราะว่าผมอยากจะขึ้น สับหนึ่งลงมา เอาดิ ยาวไป หมอบครับหมอบ ยกล้อไม่ได้โอ้โหแต่โอ้โหท่อนี่แบบ ติดไปกับถนนน่ะดูดิมันเตี้ยมากเลย เอ้ยแต่ feeling การขับได้อยู่เด้อ โอ้โหเกือบ300เนี่ย ไม่ธรรมดาคันนี้ สับ5โอ้มี5เกียร์ สับ5ไปดิ ก็มาดิฮู้ฮู้โอ้เบรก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 ลืมไปว่าตัวนี้มันตัน โอเคครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอันนี้แบบว่ามาลอง test ซอบๆดูก่อนว่าแบบ YouTube จะลงคลิปได้หรือเปล่า ทุกคนครับผมมีเกมเกมหนึ่งเกมใหม่ที่อยากจะลองเล่นให้ท่านผู้ชมดูเป็นเกม Fish นะครับเกมตกปลาเกมใหม่ใครที่อยากดูนะครับลองคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อยว่า มีคนอยากดูหรือเปล่าถ้าไม่มีคนคอมเมนต์ผมก็จะไม่ทำนะครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ